ดุจึงมีซูชิจึงได้ ตื่นก่อนกาหากินก่อนไก่ ใส่ปลาร้าเลยพี่น้อง เฮ็ดซั่วขนมจีน ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว หอม โรยเม็ดกระถิน ใส่น้ำมะขามเปียก มะนาว พริก หอมลงไป น้ำปลา ผงนัว โคลีบัดเนี่ย อ้าพี่น้องเลยปะเนาะ อุ้ย ส้มเขียวเลยแซ่บ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขทุกคนครับพบกับบ่าวสุคนอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้เมนูเส้นอีกแล้วครับวานนี้ก็เส้นมื้อนี้ก็ เส้นข้าวปุ้นนะมื้อนี้ ยำขนมเอ้ยบ่แม่น ซั่วขนมจีนใส่น้ำปลาร้าซาวน้ำปลาร้า โรยเม็ดกระถินครับ โอ้ยเป็นตาเผ็ดแซ่บท้องเลยมันนี่ คำบ่กินเผ็ดก็บ่แซ่บครับ สดน้ำนัวก่อนนะ อืม อันนี้ใส่ทั้งพริกป่น ทั้งพริกสดครับหั่นลงไป ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะนาวพร้อมครับ ก่อนสิไปรับชมก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ บ่าวสกลกับมีหยังก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญเลยครับ ก็ฝากช่องน้อยๆบ่าวสกลเด้อพี่น้อง สาธุขอให้พี่น้องร่ำรวยเด้อไปกินกันเลยเนาะบัดนี้ครับ จุ่มลาย เอาส้อมหมุนติ้วๆเอาเลยเนาะ ว่าสิกินเบิดบ่เบิดมื้อนี้ อืม อืม สุดยอดเลย ลืมบอกว่าพี่น้องมื้อนี้มีหยัง ผักบุ้ง บุ้งเจ้าเก่า ก็มีมะถั่วพูพร้อม มื้อนี้มีมะเขือเขือม่วง มะเขือม่วง มะกระถินครับ มัวแต่กินเนาะ สดน้ำนัว ลองคอ มะกระถินนี่มีทั้ง แบบโรยแล้วก็บ่โรย ใส่ปลาร้าต้มเองเลยเนี่ยพี่น้อง วานนี่ก็ตำมาม่า มื้อนี้ก็เฮ็ดขนมจีน นัวขนาด อืม สุดยอด เปรี้ยวๆหวานๆ เผ็ดเอาเรื่องอยู่มื้อนี้ วานนี้ฝนตกพี่น้อง ทั้งถ่ายไปดัง เลื่อนฝน ต้องแห้งแห้ง อาการเก่าอีกแล้วเพชร สุดยอดสามโลกเพชร อือหือ เพชรกินน้ำ โอ้ย ก็จะบอกเบิดดอกพี่น้อง สำนี้แล้วเนาะครับ พี่น้องกินพอหอมปากหอมคอถ้ากินไปก็จะบ่เบิดดอก เดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้า ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้ววันนี้ก็ ลาพี่ลาน้องนะครับไปเจอกันในคลิปหน้าด้วยครับสวัสดีครับ